มันเป็นวินาทีที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และจะสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคน ฉันรักทุกคนมากนะคะ และฉันรู้สึกซาบซึ้งกับทุกๆสิ่งที่พวกคุณทำมาตั้งแต่วันแรก ชาวออโทเมียนทุกท่าน ฉันรักคุณค่ะฉันรู้สึกภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความฝันของทุกๆคน ขอบคุณมากที่เป็นต้นแบบของความสำเร็จให้กับฉัน ฉันขอให้พระเจ้านำพาคุณและชีวิตของคุณไปสู่การสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันจะร่วมเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จกับ Imperial Master ยูนยองซองค่ะ
ดร.ยุนยองซองที่ผมรู้จัก เป็นหงส์ที่สามารถโบยบินได้ด้วยความสำเร็จทางด้านศีลธรรม หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นความสำเร็จที่เพียบพร้อม ผมเชื่อว่าท่านจะสามารถนำเสนอแนวทางในอนาคตข้างหน้าได้ครับ หากพูดถึงตำแหน่ง Imperial Master ของอะโทมี่แล้ว ผมจะฝันเสมอว่าโห เราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ไหมนะ นี่ไม่ใช่ประโยชน์และความสำเร็จของตัวเราเองเท่านั้น แต่เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำหรับทางเดินแห่งการร่วมยินดี ผมอยากแสดงความยินดีกับ Imperial Master ยุนยองซองกับการขึ้นตำแหน่งสูงสุดในครั้งนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะสามารถบอกต่อธุรกิจอะโทมี่ที่นำไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนี้แก่คนอื่นๆได้ ผมตั้งใจมากจริงๆครับ